สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับชาวเน็ตแห่ส่องไอจีแพท-ณปภา มีแจ็คหนุ่มแว้นอยู่ในภาพเพียบ หลังจากที่นางเอกดังคนดังนะครับแพท-ณปภา กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อไปปรากฏอยู่ในคลิปตบตีกันนัวโดยแพท-ณปภายืนยันว่าเรื่องที่ตนเลิกลากับแจ็คธนพล ตายหารอายุ 20 ปีหนุ่มแว้นซึ่งเป็นอดีตแฟนไม่ใช่ประเด็นที่หลานสาวไปมีเรื่องกับผู้หญิงที่ชื่อเบนซ์ซึ่งเป็นแฟนใหม่ของแจ็คธนพลแต่เป็นเรื่องที่ทั้งคู่มีปากเสียงปะทะคารมกันและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามเมื่อแพทออกมายอมรับว่าเป็นฝ่ายไปจีบหนุ่มแจ็คก่อนจริงๆและคบกันมานานถึง 9 เดือน ก่อนที่ฝ่ายชายจะบอกเลิกบรรดาชาวเน็ตก็เลยส่องดูอินสตาแกรมของแพท กันในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาและพบว่ามีภาพที่แพทอัพขึ้น IG ส่วนหนึ่งติดหนุ่มแจ็คอยู่ในเฟรมด้วยนอกจากนี้ยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงหลายๆภาพเซ็กซี่ของแพททั้งภาพสวมบิกินี่อาจจะเป็นฝีมือถ่ายของหนุ่มแจ็คเช่นกันนะ